น้ำพริกพม่านะคะ มาจีตีจ่อ ประสุนเนี่ย กองมากอง สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้พามากินอาหารพม่านะเจ้า มิงกะลาบา มิงกะลาบา ตังเงชินเมียอาลงตีเน่ปะมาหินตุตุซ่าแม่ ต้องต้องอุภาษาบันเตยเนาะ เพราะว่ากินกินกับข้าวเปิ้นนี่ เดี๋ยว ยกมา อันนี้จะเป็นน้ำพริกมะขามนะเจ้า มะขามดิบนะเจ้า มะขามอ่อน อ่า แล้วก็ตำใส่กุ้งเนาะ แล้วก็มาพัดพัดเป็น น้ำพริกเจ้า อันนี้เป็นอาหารของทางพม่านะเจ้า อาหารของคนเมียนมาเนาะ ตีเน่ มาจีตีเน่ปะสุนเช่าจอ อายันก้องนะชินแต่แม่ โกโก้เราหมดโลกเนาะไวลาซา ซื้อมาเหมือนได้เจ้าบ่ได้อันทำเองเนาะ เสียงรถก็อาจจะดังหน่อยนะเจ้า เพราะว่าถ้าแบบเปิดประตูนี่เสียงมันจะก้องเนาะ วันนี้มากินกับข้าวสวยนะเจ้า นี่ ขยับก่อนได้ละ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่นี่นี่ กินกับข้าวสวย ผักมันก็จะมีมะเขือมื่นนะเจ้า ผักลวก แล้วก็มี อ่า มะระขี้นก มะเขือมีทั้งดิบทั้งสุกนะเจ้า แล้วก็ผักบุ้งนะเจ้า แล้วก็มีถั่วฝักยาว โตเสียรอตาเนาะเจ้า อ๋อตาเนาะเจ้าได้ <laughs> ตา ขนาดเลยเมเปลี่ยนหวี ตาใจอินคาตี แปต้องเช อ่า ขยันตี อ่ากระสุนย่อย กระสุนย่อย ไว้เข้าได้ชีเด้ พี่ดอก ไว้ตากินได้ชีเด้ เอาไว้ไหนก่อน ไว้นี่ก่อน มามากินด้วยกันเจ้า ละตูตูซ่าเจ้าไหม ไปยันสาบียันมวยเดชินตะปูงาเสเดตะชิเลกันเนมาราซาระ ขออนุญาตใจมือนะเจ้าวันนี้ โมะข้างบนนี่เลย ใจมือมันมันถึงจะแซ่บ กินน้ำหน่อย ได้แคบหมูเตย หมูปิ้งเตย แคบหมูก็แกะใส่ไหน แกะใส่นี่เลยเนาะ ใส่ตรงเข้าเนี่ย แกะทีละห่อนะเจ้า กลัวมันจะยม ขยับเข้าแถมหน่อย มา ล้างแล้วนะเจ้า มือล้างสะอาดแล้ว อืม เนี่ย อืม หอม เหมาะเหมาะ ย่านของมวยนะ ชินในไก่ นี่ก็ คุกๆจะอีก หันมาทางนี้นะ อืม ครบใส่ปาก ดี มันจี้ตี้จออะเสนิดนี่บ้าแล้วชีวิตจะมามาซายอะ มะระต้ม ใส่คาตีเปรี้ยว ตะปูงาใส่ตาลมาตัน ล้ำขนาดนะเจ้า หอม มันจะมีรสชาติแบบ <coughs> ความเปรี้ยวของมะขามอ่อน เพราะว่าเปิ้นจะตำใส่ไอ ใส่กุ้งแห้งตัว ทำยากนะเจ้าอาหารพม่า กว่าจะได้กินใช่ง่าย เบียร์ว่าซื้อกินง่ายที่สุด เปิ้งกันขนาด <coughs> ผักบุ้ง สมมานะเจ้า มันเผ็ด มะเขือลวกก็มี อืม <coughs> กำกำอย่างอื่นนี่ อย่างอื่นนี่บ่หมดบ่บ่หมดบ่เปลืองเนาะ มีแต่ข้าวเจ้า อืม ถ้าจะกินได้จะหลายเตื้อ อันนี้ปีวันยังไม่ได้จิ้มเตื้อ ภาษาหาบะมโกงทำมินตะเมียวไปโกงนี่ ยัง ไม่แมว เจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ น้ำพริกมะขามอ่อน อ่า ผัดใส่กุ้งนะเจ้าเป็นของพม่านะเจ้าอาหารพม่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเบียร์กินบสุภาพหรือจะได้เบียร์ก็กราบสมาอภัยทุกคนเตเนอเจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้าอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้หน่อยนะเจ้าสวัสดีเจ้า အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။